โตขึ้นเยอะเลยนะ
เนี่ย
คือเอง หวัดดีหวัดดีหวัดดี
ครับ
เองมาโรงเรียนนี้เองก็ หวัดดีหวัดดีหวัดดี
ครับครู
ได้ละ
ก็ต้อง
หวัดดีหวัดดีจ้าหวัดดี ไปเดี๋ยว มีอีกไหม ดูก่อน เดี๋ยวมันจะเยอะไงรับไหว้ไม่ทันถ้าจะหมดแล้วไหนมาละ
ก็ ขอบคุณครูมากนะครับที่เป็นธุระแทนคุณพ่อ
พ่อเองกับครูเนี่ยเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนมาแล้ว
ครับ
เรียนจบมาด้วยกันแต่บังเอิญพ่อเองมันเขาชอบสายการเมืองไงครูก็เลยแบบไม่ชอบครูชอบ
ครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ไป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  เอ้ยครูว่าเองกับครูไปคุยกันในส้วมเนี่ยไหม
โรงเรียนที่นี่มีนักเรียนกี่คนนะครับทำไมหน้าซ้ำๆเลย แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณครูมากๆนะครับที่เป็นธุระแทนคุณพ่อ
ถึงพ่อเองจะเป็นอบตนะฉันเป็นครูแต่ว่าเราก็เป็นเพื่อนกันแหละรักกันตลอดช่วยเหลือกันทุกอย่างและยิ่งเองเป็นลูกของไอชูมันด้วยนะครูไม่ปฏิเสธในการช่วยเหลือ
สุดยอดครับครูครับต้องอย่างนี้แหละครับเป็นเพื่อนรักกันนะครับมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับ
ถูกต้องเหมือนนางสุภาษิตไทยเขาบอกเอาไว้ไง